คงจะรู้แต่คำว่ารัก จึงไม่รู้จักคำว่าจะเลี้ยง
ค่ะฟังมาตั้งแต่เด็กก็เลยคุ้นกับเพลงไฟสุมทรวงดีนะคะแต่พอพี่ดาวมยุรีต้องมาร้องเองเรียกว่าเอาเรื่องเหมือนกันเพราะเพลงนี้ไม่ได้ร้องง่ายเลยต้องฝึกซ้อมอยู่บ่อยๆด้วยมีจังหวะที่คีย์ขึ้นสูงลงต่ำนะคะแล้วก็โหนเสียงแบบนี้ซึ่งวิธีการร้องแบบนี้ล่ะค่ะที่ทำให้เพลงมีเสน่ห์และเป็นเอกลักษณ์ที่ฟังปุ๊บรู้ปั๊บว่านี่แหละลายเซ็นเพลงของครูทินกร ทิพย์มาศครูเพลงคนดังที่อยู่เบื้องหลังนักร้องมากมายทั้งพี่เป้าสายันสัญญาพี่แอลยอดรักหรือจะเป็นแม่นกน้อยอุไรพร คือต้องบอกว่าครูจากไป สิบเอ็ด ปีแล้วคุณผู้ชมแต่บทเพลงยังเป็นอมตะอยู่ในความทรงจำนะคะพี่ดาวมายุรีรู้สึกยังไงบ้างในฐานะวันนี้มาร้องแล้วก็เป็นแฟนเพลงมาก่อนค่ะ
จริงๆวันนี้ถือว่าเป็นเกียรติและภูมิใจนะเพราะเพราะว่าเพลงครูเนี่ยเคยร้องสมัยที่พี่ดาวเป็นนักร้องนะคะเหมือนเอาเพลงนี้เคยร้องเพลงไฟสมซวงเนี่ยแต่เพิ่งมารู้วันนี้ว่าเอาเพลงครูเหรออะไรเงี้ย ก็ก็เข้าไปถามพี่ไฝเหมือนกันหรือถามน้องใหม่เหมือนกันว่าไหนขอดูหน้าตาครูหน่อยสิอาจจะเคยทักทายสวัสดีค่ะแต่เราอาจไม่ไม่ไม่ได้ไม่แบบไม่ได้จำท่านไม่ได้
ครวนคะนึงถึงนวลน้องแห่งเกาะขนุน ที่นี้คงไม่มีบุญที่จักน้อง
บทเพลงของครูทินก่รยังถ่ายทอดผ่านนักร้องอีกสองคนนะคะที่ผูกพันและมีเรื่องราวต่างมุมมองกันทั้งพี่ใหม่สมรักคนนี้ในฐานะแฟนพันธุ์แท้พี่เอายอดรักค่ะผูกพันร้องเพลงของครูนะคะและยังเคยเจอครูทินกรมาแล้วหลังเวทีด้วยส่วนอีกคนพี่ปัญญากตัญญูค่ะคนนี้ในมุมของนักจัดรายการวิทยุเสียงดีมีเรื่องเล่าความเป็นอมตะของแต่ละเพลงดังด้วยนะคะไปฟังเสียงกันค่ะ
มาแน
ครับผมในฐานะที่เป็นทั้งนักร้องและจัดรายการนะครับโดยเฉพาะเราเปิดเพลงไปเนี่ยแฟนๆก็รู้ว่าเพลงนั้นอย่างน้ำตานางนะครับไม่ว่าจะเป็นเฝ้าคอยเฝ้าหวังเขาบอกว่าเปิด พร้อมๆกันกับเพลงอเวจีใจของยอดรักสลักใจนะและผมเองก็ได้พูดบอกว่าเพลงนี้อาจารย์ทินกร ทิพย์มาศเป็นผู้ประพันธ์นะครับก็อย่างที่ น้องใหม่ได้บอกไปแล้วครับว่าการแต่งของเขาถือว่าเป็นนักแต่งปลายปากกาทองมันสมองเพชรอีกคนหนึ่งนะครับมีเมโลดี้ minor นะครับก็จะไม่เหมือนกันอย่างช้ำใจเสียบ้างก็ดีเหมือนกันที่ตัวเรานั้นมันไม่มันโหนมันมันสละสลวยและคำแปลกๆที่ใหม่พูดทุกอย่างทุกอย่างความรู้สึกก็เหมือนกัน
พูดถึงเพลงในตำนานของครูทินกร ทิพมาศนะครับ อ่าอย่างเช่นเพลงของสายัณห์สัญญา น้ำตานางนะฮะพรุ่งนี้จะทำไฉนเฝ้าคอยเฝ้าหวังนี่ยกตัวอย่างคร่าวๆนะครับเพราะว่าครูทินกรแต่งให้กับสายัณห์สัญญาเยอะมากหลายสิบเพลงมากเป็นอัลบั้มเลยเต็มอัลบั้มเลยนะครับแล้วก็อย่างของพระแอลยอดรักสลักใจก็จะมีอเวจีใจ หนาวไหมยอดรัก กำนันกำไนซึ่งเป็นเพลงที่ได้รับรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทานด้วย
พูดถึงครูทินกร ทิพมาศแม้จะจากเราไป สิบเอ็ด ปีนะคะ แต่ระยะหลังเรื่องเล่าของครูก็แทบจะไม่เคยได้ยินเลยด้วย สารพันลั่นทุ่งบางเขนจัดให้นะคะ ชวนมาเล่าเรื่องลึกๆหลังๆนะคะ เรื่องเรื่องลึกเบื้องหลังค่ะ ก็คือภรรยาคู่ชีวิตนั่นเองนะคะ ว่าไอเดียการแต่งเพลงมีที่มายังไง แถมเซอร์ไพรส์สุดๆ เพราะเพิ่งรู้ด้วยว่าลูกสาวครูทินกรท่านนี้ ที่จริงเป็นนักร้องดังขวัญใจวัยรุ่นยุค สองพัน คุณผู้ชมคุ้นหน้าไหมใส่หน้ากากแบบนี้อาจจำไม่ได้ แต่ว่าเฉลยพรุ่งนี้บ่ายสามโมงแน่นอนสารพันลั่นทุ่งบางเขน ใบ้ให้นิดนึงว่าเป็นนักร้องนำวงดนตรีหญิงล้วน ที่ร้องเพลงแทนใจผู้หญิงนะคะ ซึ่งดังมากนะ
เพื่อตามหา